ขนลุกเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเข้าห้องอัดร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ พี่น้องขาบอกเลยว่าบอสโจโยมนินทร์ภูมิใจเป็นอย่างมากที่ลูกสาวคนนี้นะคะ เข้าห้องอัดร้องเพลงถึงสองเพลง และยังได้บอกอีกด้วยนะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงแจ้งเกิดน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอน อย่างโกอินเตอร์นะคะ และเพลงนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ เพราะจะฉายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ฝากแฟนๆนะคะ แฟนหมอลำ เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนหมอลำ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งและคนอีสาน ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆนะ เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้พี่น้อง คือบอสโจโยมานินนะคะ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างมาก ได้รวมเอานะ นักแสดงชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นคุณตูมตาม คุณเน็กนฤพล พระเอกเจ็ดร้อยล้าน น้องเบลนะคะ แล้วก็ศิลปินอินฟูดังในวงการมาค่ะ รวบรวมมาแบบว่าคับคั่งกันเลยทีเดียว รวมไปถึงผู้อาวุโสในวงการหมอลำอีกด้วย เพื่อที่จะสร้างสรรค์ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาจะสื่อในเรื่องของความเชื่อสิ่งลี้ลับวัฒนธรรมของคนอีสาน คำว่าคายอ้อ บางคนอาจจะเคยได้ยิน บางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน บางคนรู้ความหมาย บางคนรู้จักแต่ไม่รู้ความหมาย ภาพยนตร์เรื่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ จะมาเฉลยคำว่าคายอ้อ สิ่งที่ศิลปินนะคะ เชื่อแล้วก็นับถือเรื่องคายอ้อเนี่ยเป็นอย่างมาก ความจริงแล้วเนี่ยคายอ้อคืออะไร ภาพยนตร์เรื่องนี้แหละจะเป็นเรื่องเฉลยเนาะ อย่างบอสโจโยมนินเองนะคะ บอกว่าเนี่ยใกล้จะถึงวันแล้วนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ และก็ได้พาลูกสาวเนี่ยไปอัดเพลงร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องเพชรชาวดิน เพชรชาวดินเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่ขับร้องโดยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะเป็นเพลงแจ้งเกิดนางอย่างโกอินเตอร์ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้กระหึ่มในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ เพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อทั้งสองเพลง แต่ละเพลงเป็นเพลงที่ผมลงทุนเยอะที่สุด ตั้งแต่ทำเพลงมาของค่ายและให้บุคลากรทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทำเยอะที่สุดที่เคยทำมาพี่น้องขาทั้งสองเพลงนี้บอกเลยว่าบอสโจโยมานินตั้งใจเอาอย่างมาก บอกว่านะคะเพลงทั้งสองเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่ทำเพลงมาของค่ายเลยนะ แล้วก็ขนลุกมากๆกับเพลงคายอ้อ เป็นเพลงที่ใหญ่สุดของออจินนี่ตั้งแต่เรียบเรียงดนตรีมากับดนตรีอีสานแอนเครื่องดนตรีสากลจากวงออสตรารวมดนตรีเกือบ ห้าสิบ ชิ้น คือบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ อ่ะพี่น้องขาไปชมไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆนะ ใกล้ถึงวันนะคะ ภาพยนตร์จะออกฉายแล้วเร็วๆนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งใจเป็นอย่างมากเลยนะ ดูสีหน้าและก็แววตา และเพจดังอย่างเพจข่าวคนลุกทุ่งก็ได้ลงเรื่องราวเอาไว้ว่า ลุยงานรัวๆระหว่างหนุ่มโจโยมนินและอุ๋งอิ๋ง ลงเสียงเพลงประกอบหนังคายอ้อ ขอบพระคุณอาจารย์ธานิน ห้องอัดอุดรเรคคอร์ดที่เอื้อเฟื้อในเพลงประกอบภาพยนตร์ แฮชแท็กคายอ้อ ศิลปิน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โปรดิวเซอร์โดยทนายเอกิตติศักดิ์คุณภาพเกินร้อยแน่นอน อืม ทั้งเล่นทั้งร้องเพลงประกอบค่ะพี่น้องคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งบอกเลยว่าคืองานนี้คือน้องเก่งมากๆ คือเป็นบทบาทใหม่ที่น้องต้องมารับมือกับการแสดงเนาะ เห็นว่านะคะน้องเนี่ยตั้งใจมากๆเลยนะ แล้วก็อินกับบทภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างมาก และสาวไอเองก็มั่นใจว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งใจนะคะ ปล่อยเพลงนี้ออกมาตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้ออกมาอย่างมากแน่นอน เพราะอย่างที่ว่าแหละ ดูสีหน้าและแววตาของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ยังไงนะคะ ความตั้งใจของลูกสาวคนนี้ที่ตั้งใจเป็นอย่างมาก พ่อพ่อแม่แม่ก็ไปให้กำลังใจลูกสาวกันหลายๆ รอติดตามรับชมรับฟังผลงานน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่น้องคะสาวไอจะขอเปิดคลิปที่สาวไอได้มีการไปสัมภาษณ์บอสโจโยมนินเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออ่ะมาฟัง
ผมมองมุมมองผมนะครับ มันจะมีหน้าหนังที่ดี หน้าหนังที่ดีก็คือใคร ศิลปินดาราคนหูจักคนดังเลยมาร่วมแสดง นี่คือหน้าหนัง สำคัญกว่าหน้าหนังไปอีก บท เนื้อเรื่องเนี่ยบัดนี้ นี่เนื้อเรื่องเลยล่ะสำคัญมากกว่า เหมือนหมอลำ เหมือนหมอลำศิลปินดัง หรือวง แต่ว่าสคริปต์ไม่ได้นะ สคริปต์เน่าสคริปต์บ่เป๊ะสคริปต์บ่เลิศ
ค่ะ
มีศิลปินดังในวง แต่ว่าไปจากสคริปต์อิมลุปุมปุยไปทั่วไปเทียบจากว่านั่นจากว่านี่ก็ว่าได้ แต่มันต้องไปน้ำกันนะหนึ่งหน้าหนังดีมาแล้วสอง
ค่ะ
เนื้อเรื่องของหนังต้องน่าติดตาม
ค่ะ
แล้วซึ่งมันอยู่ใน เอาอย่างใครอ้อมันก็เกิดจากเราเนาะ
ค่ะ
คือเฮ้าไปว่าพุ่งกับฟังมา ผมอยากทำหนังนะครับ ผมโค้งหนังมันไปผมบอกแค่โค้งไง
ค่ะ
แล้วมันได้มากกว่าที่เราวางโครงไว้อีก
อา
มันมีสลับซับซ้อนโอ้บ่คิดว่าพวกนี้จะเป็นแบบนี้วะโอ้บ่คิดว่าพวกนี้เป็นแบบนี้มันมากกว่าที่เราคิดไว้
อา เออ
ถือว่านี่แหละผมบ่เก่งหรอกแต่ว่า ผมเอาคนเก่งมา เป็นการระดมมันสมองคนเก่งอะ ทั้งทีมผู้ช่วยทั้งผู้กำกับทั้งผู้เขียนเรื่อง คือมาบวกมันแล้วมันบ่แมนสังเกตว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้นี่ โอ้โหทีมหนังลงหาข้อมูล
อืม
กี่ครั้ง เห็นไหมแล้วแล้วล่าสุดก่อนก่อนหลายหลายเดือนที่แล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ
ระดมศิลปินแห่งชาติเห็นไหมพ่อครูแม่ครูไปถกกัน
ค่ะ ค่ะ
หาข้อมูลคำว่าคายอ้ออยู่มหาลัยขอนแก่นนั่นเห็นไหมถ้าย้อนขึ้นไป
อ๋อ
นั่นแหละ พวกเราให้ความสำคัญกับ
ครับครับ
คำว่าคายอ้อบ่ได้เฮ็ดเล่นๆแล้วก็บ่ได้มาเล่นๆบ่ได้สุกออกมากินไม่คิดว่าจะทำอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ใช่ว่าผู้กำกับคนไทยแล้วเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจแต่ที่ในเพิ่นหาข้อมูลแบบเยอะมากแล้วก็ผู้ผู้เขียนเรื่องนี่พี่พี่ยังเป็นคนอีสานพร้อมบ่นี่
ครับ ครับ
อ
อืม แล้วก็เออ
ืม
เนาะ
อ๋อ
แล้วมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน้าให้ผมอ่าน
คนอีสานใช่ไหมอืม
ครับ
ผมมีความมั่นใจเลยว่าหนังเรื่องนี้ผมมั่นใจแล้วไงแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
นี่เหลือจะในมันต้องพรมือพี่น้องเขาไปเมืองแค่
เนาะ
แม่นแม่น
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ใช่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือต้องไปชมต้องไปเบิง
นี่
อยากให้พี่น้องเข้าไปเมืองกันหลายๆ
ต้องไปเบิงด้วยตนเองใช่
ครับ
บางครั้งผมพูดไปอย่างนี้คือแม้แล้วเจ้าเป็นผู้เห็นหนังเจ้าก็ต้องย่องหนังเจ้า
อืม
อ่าอันนี้คือหน้าหนังมันมาแล้ว
อืม
บทหนังมันมาแล้วมันเหลือแค่ถ่ายถ่ายทำแค่นั้น
ครับผม แล้วก็ต้องว่า
แต่ผมมั่นใจในทีมนักแสดงและผู้กำกับน่าจะทำออกมาได้ดีครับ
อืม ต้องมารอเบิ่งว่าเพิ่นสิถ่ายออก ทอดออกมาใน แบบใดเนาะ เราเป็นผู้ชม
รอบรอบสื่อมวลชนเขาก็จะมาเป็นบ่บอโจ
บ่มาบ่ได้เด้ไม่เรามีนัดกันอีกรอบสื่อมวลชนนะสาวไอ
มาครับ ครับผม
ค่ะค่ะ
อ่าบ่าวโจ้
ครับ
ต้อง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 มาเจอกันอีก
อ่า
ว่าคาดคาดว่าสิได้เข้าฉาย
บอสแพน
เดือนพฤศจิกายน
ประมาณ อ๋อ
พฤศจิกายนปี
แล้วนี่ถ่ายทำมกธันวามกราคมกุมภามีนา
พฤศจิกายน ครับ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอดีส่งงานประมาณประมาณมิถุนายนส่งงานปุ๊บผมก็จะใช้ในการ พี อาร์ บัดนี้
ครับ
ผมต้องรับผิดชอบต่ออีกก็คือทีมผมก็ต้องไปทำการ พี อาร์ แล้วก็ทำการขายบัตรหน้าเวทีพี่น้องจองตั๋วล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะเข้าหนังนี่เด้คือจองตั๋วก่อนนี่เด้
เป็นมิติใหม่
เออเออ
พี่น้องผู้เหมาก็เหมามาบางคนที่เหมานี่
ครับ
เออเออ
อันดับแรกก็คือสื่อให้ถึงว่าที่พี่น้องเหมามาเกือบสี่สิบรอบนี่ก็คือ
ครับ
เหมาให้คนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อเหมา
อืม
ตอนนี้
อยากให้พี่น้องเมืองสำหรับพี่น้องเพิ่นมีกำลังทรัพย์เพิ่นพร้อมสนับสนุนอยู่แล้วเนี่ยไม่มี
ครับ
ค่ะ
ปัญหา
ค่ะ
สำหรับคนอยากเมืองหนังคายอ้อเด้แต่ว่าข่อยบ่มีเงินข่อยบ่มีหยังนี่ข่อยอยากไปเขาเนี่ยนี่คือสามสิบกว่ารอบที่เพิ่นเหมา
อ่า
ครับ
มาแล้ว
ค่ะ
ตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยรอบครับหนึ่งร้อยรอบ
อืม
รอบหนึ่งประมาณสามหมื่นห้าพันห้าพันบาทสามหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ผู้ใดสนับสนุนก็ได้ครับแล้วก็ตอนนี้มันมีฉากบัดนี้ฉากที่แบบว่าต้องการผู้สนับสนุนอีกแบบว่ากำลังแต่งหน้าอย่างสิมันก็จะมีแป้งพับอันนั้นอันนี้หรือปลาแดกตำหอกตำ
อ๋อประมาณว่า
อ๋อ
หุง
tie-in เข้ามา
แบรนด์อ่
อย่างเงี้ยเหรอ?
ผู้ใดเป็นเจ้าของแบรนด์เกี่ยว
าอ่า
ครับ
กับพวกแป้งพับลิปสติก
อ่า
ปลาแดกปลาล่า
ครับอืม
อ่า
เออ เนาะ
ทักมาได้เลยโทรมาได้เลยศูนย์หกหนึ่ง
อืม
ครับ
อ่าค่ะ
หกศูนย์เก้าหกเก้าเก้าหกห้าเก้าหกเก้า
ครับผม
อืม
ศูนย์เก้าหกเก้าเก้าหกห้าเก้าหกเก้าหรือติดต่อมาเฟซผมเลย
ครับ
อืมอืม
นะครับราคาเป็นกันเอง
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือ tie-in เข้าไปใช้จริงเลย ใน ในนั้นเลยนะ
ค่ะ
ใช่
อืม
ใช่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 
ก็เป็นเหมือนกับร่วมสร้างเนาะผู้สนับสนุนคายอ้อ
ครับ
แมนแมนแมน
อีก แล้วรอบสื่อมวลชนเนี่ยบอสจะ
โอ้ยคือบ่บานให้
plan ไว้หรือยังคะว่าจะที่ไหน
น่าจะกรุงเทพที่หนึ่งอีสานที่หนึ่ง น่าจะประมาณสองที่ก่อนหนังฉาย
ค่ะ
แต่ว่ากรุงเทพต้องขึ้นมาดิ
ครับ
มันจะพอกรุงเทพต้องใหญ่ไงยิ่งใหญ่ไงอ่าแต่ว่านี้สื่อมาเยอะทุกสำนักเลย
เต็มเลยเต็มเลย
ค่ะ
ผมก็เบิ่งไงเขาอัน
เออ
ไลฟ์สดอยู่เนาะ เข้าไปตามข่าวช่องเพิ่นแล้วกัน
<laughs> เออเราเราไลฟ์สดตอนขับมา บอสแล้วก็มี เอฟ ซี มาบอกแล้วว่าเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยทำอะไรบ้างแล้ว
ครับ
บวงสรวงแล้วนะเฮลิคอปเตอร์ขึ้นนี้นะสองคนนี้อยู่ไหนนะ
ใจ
อ่า
เออเราก็พยายามรีบไลฟ์สด
ไล่สวยมานำทางบ่
แม่นครับ
นำทาง
โอ
อื้มไลฟ์สด
เพราะว่าเฮากับข้าอยู่ในพิธีอยู่
ใช่ใช่ไลฟ์สดนำทางแล้วก็ เอฟ ซี ก็มาเมนหายว่าแบบว่าวันเนี้ยพี่เทียทำอะไรบ้างแล้วถึงถึงไหนกันแล้ว แล้วสองคนเนี้ยอยู่ไหนแล้ว
คนดังคนดังคนดัง
ดีใจ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่คือช่องเบาโจ้ดีไซน์เนาะ
ครับ
ค่ะ
กับช่องไอ้สาวหมอลำมักม่วนเนี่ยก็
มักหมอลำนิว
มาร์คหมอลำนิวค่ะ
เออมักหมอลำนิว
ค่ะ
ครับถือว่าเป็นเป็นสื่อที่สร้างพลังบวกให้กับการนำเสนอนะครับถือว่าเป็นพันธมิตรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพันธมิตรที่ดีด้วยอันนี้น้องโจเรียนเชิญไปเลยนะครับนี่
ครับ
ค่ะ
สองช่องนี้เรียนเชิญไปเลยคืออยากให้มาเพื่อเก็บบรรยากาศแล้วก็สำคัญก็คือเรามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
story ร่วมกัน
ครับ
อยู่แล้วไง
ค่ะ
อ่าก็เลยอยากอยากให้มาเก็บภาพบรรยากาศ
ค่ะ
อ่าในเมื่อซ้ำลงเรือลำเดียวกันแล้วไหมเออต้องสนับสนุนกัน
แม่นจ้ะ จ้ะ
เออเป็นไงทำข่าวทุกวันนี้สบายใจขึ้นกว่าเดิมไหม
ผมก็อยากมา
เออก็
เป็นยังไง
ถ้าสำหรับหนูเนาะก็สบายใจขึ้นนะเออสบายใจขึ้นแล้วก็กล้ากล้าพูดกล้าตอบในสิ่งความเป็นจริงแล้วเรามั่นใจว่ามันถูกต้อง
เออ อ่า
เออแล้วอะไรที่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถแบบว่ากำจัดพวกเออเนาะอย่างเมื่อกี้ไลฟ์มาก็มี
อ่า
อย่างเมื่อกี้ไลฟ์มาก็มีเราก็บอก เอฟ ซี ว่าเออไม่ต้องไปสนใจก็ปล่อยเข้าไป
อ่า
อืมไลฟ์มาก็มี
กับถ้าพูดถึงว่าอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เนาะ
จ้ะ
เรารู้สึกว่าเราก็เป็นการระวังเรานำเดะ เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นเป็น
ใช่เป็นบทเรียนเราใช่ใช่
เขาเอิ้นว่าเป็นการเรียนรู้อะว่าอ๋อ
ใช่
ทำแบบนี้
ใช่
มันสิมีผลกระทบนะ จั่งใดนะ
ใช่
อ่า
ต่อไปถ้าแม่นเราสิยึดมั่นในการที่จะเฮ็ดอาชีพนี้
มันก็เหมือนจัน
เราก็ต้องเรียนรู้ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ อะไรควรทำไม่ควรทำ
อ่า
ใช่ใช่
ป้า
เนาะ
อยู่ใส่ละบ่มีหยังดอกไว้น้ำมันน่ะอ่า
ประมาณนี้เนาะ
เหมือนหมอก็มีจรรยาบรรณ
ครับ
YouTube ก็ต้องมีจรรยาบรรณเหมือนกัน เราอยู่ในวงการนี้เนาะเราคือเราใช้พื้นที่สาวน้อยในการทำงาน
อ่า
เราจริงๆเราก็ควรนำเสนอข่าวที่เป็นจริง วิเคราะห์แยกแยะความเป็นจริงด้วย แล้วก็
ถูกต้อง
ไม่ไม่ไม่แบบ คือความไม่เป็นจริงเราไปแบบทำให้คนอื่นเสียหายเนี่ย มันเป็นเพื่อเอาตัวเองให้ขึ้นมาใช่ใช่ใช่
เพื่อจะใหญ่แต่ยอดวิวเอาแต่ยอดวิวอย่างเดียวมาสิ
ใช่ มันของแบบนี้มันได้แต่มันอยู่ไม่นานบอโจ
น่าถูกต้อง
ฮักก็ได้อยู่แต่ก็ฮักโพด ฮัก มัน มันมันเบิ่งออกแหมว่า
<laughs> เออ
เออ ฮอดจั่งซี้
เออเออ
อ่า
ลางเทื่อ
แต่ทุกวันนี้สบายใจขึ้นน้อยบ่
ครับ
ใช่ค่ะสบายใจ
ครับผม
อ่า
ขึ้นอืม
นั่นแหละทีมงานรถ
แล้ว
เอฟ ซี มีความสุข
ใช่ใช่
อ่า
แล้วบอสเป็นจั่งใดครับ สบายใจขึ้นบ่ครับ
ผมปกติของผมอยู่แล้วนะเอาจริงคือผมก็ติดปกติของผมอยู่แล้วแต่ว่าผมทำนวยการไก่แล้วนี่คือการปกป้องที่แท้ทรูไง
อืม อืม
ครับผม
ใช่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 
นี่คือการปกป้อง